วันนี้เริ่มจากหน้าดิโอลด์สยามนะครับ อันนี้ผมมา ฝั่งดิโอลด์สยามนะครับ วันนี้เราจะเดินเข้าตลาดบ้านหม้อนะครับ ข้ามทางม้าลายตรงนี้นะครับ คราวก่อนเราเข้าด้านหลังนะครับ เพื่อนๆ ด้านหลังของซอยทิพวารีนะครับ วันนี้เข้าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าหรือว่าฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดพาหุรัดนะครับพาหุรัดนะครับ แล้วก็นี่ ซอยวัด ทิพวารีวรวิหารนะครับ ก็คือ ซอยทิพวารีนะครับ เรียกสั้นๆนะครับ คือคราวก่อนเราเข้าฝั่งโน้นนะครับ คราวนี้เราเข้าฝั่งดิโอลด์สยามนะครับ ด้านนอกก็จะมี สินค้าเกี่ยวกับ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ รวมถึงร้านที่เป็นร้าน ไฟ LED นะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับก็ขายที่นี่เยอะนะครับ ฝั่งนี้นะครับ รวมถึงร้านซ่อม ลำโพงซ่อมเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ผมอันนี้ก็เป็น ร้านซ่อมนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟนะครับ หรือว่า นี่ก็รับซ่อมลำโพงนะครับ วันนี้เราเดินเข้าทางดิโอลด์สยามนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาเข้าซอยแรกนะครับ อันนี้ก็คือเดินมาข้างหน้าก่อนนะครับ คนก็ เบาบางนิดนึงครับ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงในวันหยุด ยาวช่วงสงกรานต์นะครับนี่ร้านซ่อมก็มีประปรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านซ่อมพัดลมนะครับ ซ่อมเครื่องเสียง ก็มีนะครับ จอ LED นะครับ มีนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เราเข้ามาคราวที่แล้วนะครับ ผมเดินทะลุฝั่งโน้นนะครับ วันนี้เข้าซอยใหญ่ก่อนนะครับ ซอยตรงนี้ ก็จะทะลุไปหา ด้านหลังเป็นตลาด พาหุรัดนะครับพาหุรัดนะครับ ผมมาทำคลิปแถวๆนี้ บ่อยบ่อยมากเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ บางร้านก็ปิดไปก็มีนะครับ อันนี้ยังเปิดอยู่นะ เดินมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสหลำโพงนะครับ ร้านนี้ผมเคยมารีวิวลงช่องอยู่นะครับ เป็นพวกลำโพงเปล่า หรือว่าลำโพงต่อเองนะครับลำโพงไม้นะครับ ลำโพงตู้ซับนะครับ มีทั้งลำโพงเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับร้านนี้ผมก็มานะครับ ฝั่งนี้นะแต่เจ้าของร้านเขาไม่ค่อยอยากให้เราทำคลิปเท่าไหร่นะผมก็เลยไม่ค่อยมาเท่าไหร่ตอนหลังนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ บางร้านนี่แถบนี้นะครับ เมื่อก่อนผมจะมา รีวิวลงในช่องผมเยอะมากนะครับ คือผมมาถ่ายแบบให้เพื่อนดูนะครับ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผม ก็ยังไม่เก่งเครื่องเสียงเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น power mix นะครับตู้ลำโพง ดอกลำโพงนะครับ มิกเซอร์ต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็มาสะดุดตาร้านนี้นะครับ Mark Two Step นะครับม
อ้าวย้ายมาฝั่งนี้แล้วเหรอ
ีรีวิวอยู่ในช่องผม
สวัสดีครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับ ร้านนี้เพราะว่าผมไปที่ไหนไม่ได้เมื่อก่อนผมก็จะมาร้านนี้ประจำนะครับ
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
คือมาถ่าย
อ๋อฝั่งนี้ไม่มีเหรออ๋อ
รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ
เปลี่ยน
Mark Two Step นะครับ
ใหม่นะ
วันนี้เปิดฝั่งเดียวนะ คือเขาเปิดใหม่ แรกๆเขาจะมีสองฝั่งนะครับ คือฝั่งนี้กับฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่อีกฝั่งนึงร้านเขารู้สึกว่าจะ มีคนซื้อตึกไปแล้วนะครับ เขาก็เลยต้องย้ายมาฝั่งนี้นะครับ
อ๋อไม่ได้ไปไหนครับ
อันนี้ก็เป็นคนดูแลนะครับ
พอดีมาถ่ายบรรยากาศไอ้อะไรอะตลาดบ้านหม้อให้เขาดูหน่อย
แล้วก็ power mix นะครับอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับร้านนี้มีเยอะจริงๆนะครับ
สบายใจ ไป เลย
ก็
อ๋อบางทีเขาจ้างไป
ร้านนี้ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับเพราะว่ามี FC หลายคนมาซื้อที่นี่บ่อยนะครับ
มีบริษัทหลายบริษัทโอ้ เดี๋ยว
ขออภัยกล้องผมมันโยกนิดนึง ตู้ลำโพงนะครับสำเร็จรูปที่ต่อไว้แล้วนะครับนี่ Mark Two Step นะครับ
สวัสดีนะครับ
ตลาดบ้านหม้อนะครับ
อ๋อ
คือยาวนะครับ Power Amp
คนเขาซื้อใหม่เหรอ
นะครับ
โอ
Mixer Mix ใบ
้
นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยมีหมดนะ ถ้าเพื่อนๆไปไม่ถูกนะครับ ให้เดินทะลุจากซอยทิพวารีนะครับ ทะลุมาด้านหลังของ ตลาดพาหุรัดนะครับ จะเป็น ที่ตั้งของร้าน Mark Two Step นะครับ เนี่ยครับ ขนาดผมไปก็ยังมีลูกค้ามาอยู่นะ ลูกค้าก็มาสนใจมาดูมาลองฟังเสียงได้นะครับ แล้วก็ จัดชุด ได้นะครับ ร้านนี้นะครับ เน้นงานคุณภาพโดยตรงนะครับ ร้านนี้จริงๆแล้วฝั่งนี้นะครับ ร้านเขาอยู่ฝั่งนี้ แต่ย้ายออกไปแล้วนะครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไป
แล้วเราก็จะเดินทะลุมาทางตลาดด้านหลังเป็นตลาดพาหุรัดนะครับ พาหุรัดตลาดพาหุรัดผมออกเสียงผิดไหมเนี่ย
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น
นะครับ ฝั่งโน้นนะ
ตลาดพาหุรัดนะครับ
คือจริงๆแล้วฝั่งโน้นก็มีนะ ผมไม่ได้เดินไป ก็จะมีร้านที่แบบ อยู่ในตึกเลยนะครับ อันนี้เดินด้านหลังนะ อาจจะโล่งนิดนึงนะครับ เพราะผมจะพาไปหาของร้านปิงปิงซาวนะครับ ปิงปิงซาวก็จะอยู่ฝั่งนี้นะสำหรับท่านที่มาไม่ถูกนะครับ ตรงซอยนี้ก็จะเป็น ร้านซ่อมนะครับ ร้านซ่อมเครื่องเสียงนะครับ ฝั่งนี้คือถ้าเดินทะลุฝั่งโน้นก็จะเป็น บ้านหม้อเซ็นเตอร์หรืออะไรประมาณนี้แหละนะครับในบ้านหม้อเซ็นเตอร์ก็จะมีพวก สายไฟอุปกรณ์เสริมต่างๆแหละครับ คือ เกี่ยวกับเครื่องเสียงโดยตรงนะครับอันนี้ช่วงนี้ก็จะโล่งนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งแต่ร้านนี้ผมไม่ได้มานะ ผมยังไม่ได้เคยมารีวิวนะครับร้านนี้เพราะว่าเจ้าของร้านเขาไม่ค่อยชอบให้คนมา รีวิวเท่าไหร่นะครับของเยอะนะ ของเยอะมากเลย เครื่องปรุงอะไรผมไม่กล้าถ่ายนานนะเดี๋ยวเขาด่าเอา บางร้านเขาก็อยากให้เราถ่ายนะครับบางร้านเขาก็ไม่อยากให้เรารีวิวนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ อันนี้นะครับ ผมเคยไปขอเขาไม่อยากให้เราถ่ายนะครับ แล้วก็จะมาที่ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นร้านปิงปิงซาวนะครับปิงปิงซาวนะครับเพื่อนๆอันนี้
ถ่ายแบบสวยหน่อย <laughs> วันนี้พาเที่ยว
นะครับไม่ว่าจะเป็น Power Amp Thunder Sound นะครับ เป็นแบรนด์ของ Thunder Sound โดยตรงนะครับของคุณปิงปิงนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ <laughs> ไม่วันนี้พาเดิน เลาะ
ปีคอร์ส EQ 2 ทาง 3 ทางมีหมดนะครับที่นี่นะครับจัดชุดด้วยนะครับจัดชุดเครื่องเสียงด้วยสำหรับท่านที่อยากได้ชุดเครื่องเสียง 2x2 4x4
ไม่ได้ไปไหนแล้วปิงปิง อ๋อ นี่หยุดยาวเลยหยุดถึงวันที่ 18
อะไรก็ว่าไปนะครับวันนี้คุณปิงปิงกำลังกินข้าวพอดีนะครับผมก็เลยไม่ได้เจาะรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ
ไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึง
เนี่ยครับ ขายอยู่ที่นี่ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะครับผมวันจันทร์
ยาวนะครับ
นะครับใครสนใจคลิปของคุณปิงปิงซาวก็ย้อนดูในคลิปผมได้นะครับผม เคยมารีวิวร้านนี้
ไม่ถ่าย
หลายรอบนะครับหลายรอบมากนะครับวันนี้ก็เลยไม่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าถ่ายเก็บภาพเฉย
ได้เจาะจงสักเท่าไหร่นะครับ
ถ่ายเก็บภาพเฉยไม่เป็นไร
นี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าซอยนี้นะครับผมจะเดินทะลุออกไปทางในซอยเล็กๆนะครับด้านหลังนะครับ ซอยนี้ผมก็เคยพาเพื่อนๆมารอบหนึ่งแล้วนะ แต่วันนี้เข้าอีกทางหนึ่งนะครับเนี่ยทะลุออกมาทางนี้ ซอยนี้ของมันเยอะนะแต่ว่าซอยแคบนิดนึงนะครับที่มีดอกลำโพงเยอะๆนะที่ผมเคยพามา ตู้ลำโพง เชื่อมต่อบลูทูธก็มีนะอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย ดอกลำโพงนะครับ นาโนว่า อะไรหลายหลายแบรนด์นะครับทั้งโครงหล่อโครงปั๊มนะครับแม่เหล็กหนาไม่หนาให้ลูกค้า ดูให้ดีๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับเป็นดอกลำโพงอันนี้ก็เป็น
ตลาดบ้านหม้อ
ร้านของเจ๊ตั๊กนะครับเจ๊ตั๊ก ตักดอกลำโพงนะครับผมมาทำคลิปบ่อยนะครับร้านนี้เจ๊บอกว่าผมไม่มานานแล้ว <laughs> คือ ไม่ค่อยว่างไปนะครับบางทีก็ผ่านไปก็ไม่ได้มาถ่ายนะครับร้านนี้ผมมารีวิวโอ้หลายรอบนะครับหลายรอบตั้งแต่สมัยผมทำคลิปแรกๆเลยนะครับ
เจ๊ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
ทำคลิปครั้งแรกเลยครับผมจะมาร้านนี้แหละคือมาขอเจ๊เขาถ่ายนะครับ เจ๊แกบอกว่าที่ไม่อยากให้ถ่ายคือกลัวพวกภาษีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหตุผลนะครับลำโพง โครงหล่อโครงปั๊มนะครับอันนี้ แต่ผมให้ดูรู้สึกจะมีของนาโนวานะครับ เนี่ยครับ 1,200 วัตต์นะครับ อันนี้ก็ 1,200นะครับนาโนวา ดอกลำโพงมันแล้วแต่ไว้นะครับไว้ไม่เหล็กหนาไม่หนานะครับโครงหล่อโครงปั๊มนะครับคุณภาพเสียงก็จะต่างกันราคาก็ต่างกันด้วยนะครับ ผม เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านที่อยากจะ ซื้อเกี่ยวกับดอกลำโพงก็ให้เข้ามาในซอยนี้นะ ผมเห็นมีเยอะมากนะครับร้านนี้เป็นสินค้าวินเทจนะครับผมเคยมา <laughs> ถ่ายลงคลิปอยู่นะครับเป็น
จำผมได้ปะ
เครื่องเสียงนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเขาไม่รู้ผมจำผมได้ไหมผมถามว่าจำผมได้ไหมเขาก็พยักหน้านิดหนึ่งนะ
เคยมาถ่ายนานมาก
ของยามาฮ่านะ
ขอบคุณครับหานิดเดียวใส่นิดเดียว
เป็น แอมของกีตาร์หรือเปล่านะอันนี้ดอกลำโพงนะฝั่งนี้นะครับอันนี้เดินออกมาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเคยพาเพื่อนๆมาเดินรอบหนึ่งแล้วในซอยนี้นะ
อันนี้ก็
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกนะครับนี่อันนี้ลำโพง เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ผมเดินออกฝั่งนี้ก็จะเป็น ขายลำโพงซะมากกว่านะฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ร้านอมรนะครับร้านอมรที่อยู่ในซอย ทิพวารีก็มีนะครับอันนี้ผมเดินออกไปขออภัยอาจจะตาลายนิดนึงผมเดินไวนะครับ อันนี้ก็เป็นซอยที่เราเดินครั้งแรกนะครับครั้งแรก ออกมาฝั่งนี้ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ <coughs> ตรงร้านผมก็ไม่กล้าเข้าไปถ่ายนะครับผม ก็ไม่กล้าขอเขาว่าจะไปถ่ายคลิปได้ไหม นะ เนี่ยคือแรกๆเราจะเดินซอยนี้นะครับ แล้วก็จะมาผ่านร้านนี้ร้านหนึ่งเนี่ยร้านนี้ก็ใหญ่นะ ร้านนี้ใหญ่มากเลยนะ คือผมเห็นของเขาขายเต็มเลยแต่ผมยังไม่ได้เคยเข้าไปถ่ายคลิปในร้านนะครับ คือที่ไม่ไปถ่ายก็คือส่วนมากก็จะเป็นประเภทเดิมๆนะครับคือเหมือนเดิมนะ เขาไม่ได้จัดชุดไม่ได้อะไรก็ เป็นร้านที่แบบขายตามของที่มีนะครับเราอยากได้ตัวไหนเขาก็จัดให้นะครับอันนี้ก็เป็น อมรนะครับอมรจะมีอยู่2ที่นะครับตรงนี้ก็คือสาขาที่อยู่ ในซอยทิพวารีนะครับ แล้วก็อยู่สาขาที่ดิโอลด์สยามชั้น3นะครับผมอมรก็จะเป็น ร้านขายอุปกรณ์เครื่องเสียงอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมตู้เย็น เครื่องทำความเย็นโทรทัศน์ LED นะครับแล้วก็พวกเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ ตู้อบอะไรมีหมดนะครับไมโครโฟนแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับวันนี้ผมมารู้สึกจะติดป้ายเหลือง เยอะนะครับเยอะหลายรายการนะครับผม นะครับ อมรผมก็รีวิวลงในช่องผมหลายรอบแล้วนะครับช่วงที่ติดป้ายเหลืองลดราคานะครับผม ก็มีลูกค้าสนใจ ตู้นะครับ ส่วนมากจะเป็นไฟเบอร์นะครับ มีขาตั้ง นะครับ ก็แล้วแต่คุณภาพเสียงที่ลูกค้าต้องการนะครับผม มันมีทั้งไฟเบอร์ไม้ particle นะครับ ไม้อัดแท้นะครับ หรือว่าโครงหล่อโครงปั๊มนะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราออกข้างนอกกันนะครับ อากาศร้อนนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ในช่วงวันหยุดนะครับ เพื่อนๆคนไหนว่างก็ไปเดินตลาดบ้านหม้อกันนะครับ เดินจากดิโอลด์สยามนะครับ วันนี้ครับ